ดวงประจำปีพุทธศักราช 2564 ตามตำราจีน คนเกิดปีขาล ลักษณะนิสัยโดยทั่วไปของคนเกิดปีขาล คนปีขาลส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีบุคลิกมาดมั่น น่าเกรงขาม หยิ่งทะนง เชื่อมั่นในตัวเองสูง ชอบทำอะไรตามใจตนเอง รักอิสระและการผจญภัย พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆอย่างท้าทาย ภายนอกดูสงบเสงี่ยม แต่ภายในร้อนแรง คนปีขาลเป็นคนซื่อสัตย์ เสียสละ เป็นมิตรที่ดีมีน้ำใจ เป็นคู่รักที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกทางเพศและกามารมณ์ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคนมีจิตใจดี มีเมตตา รักลูก รักครอบครัว และมีความรับผิดชอบสูง อาชีพที่ถูกโฉลก คนที่เกิดปีขาลเป็นบุคคลธาตุไม้ อาชีพที่ถูกโฉลกสำหรับคุณจึงเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับไม้ เช่น ปลูกต้นไม้ จัดสวน ทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ ค้าไม้ ขายดอกไม้ เครื่องเขียน ขายหนังสือ ทำสำนักพิมพ์ โรงพิมพ์ ขายกระดาษ นักประพันธ์ ครูอาจารย์ เปิดร้านขายยา ขายใบชา หรืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับสมุนไพร เช่น ขายเครื่องสำอางที่มีสมุนไพรเป็นส่วนประกอบ ทำสปา ขายผ้า พลาสติก หรืออุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการไหว้เจ้า หรือธุรกิจที่เกี่ยวกับการสื่อสารโทรคมนาคม เช่น ขายมือถือ จานดาวเทียม ปรับปรุงเครือข่าย และธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้า ส่งออก ติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติ ก็ล้วนเป็นอาชีพที่เหมาะสมกับคนที่เกิดปีขาลทั้งสิ้น คนเกิดปีขาล ธาตุไม้ หรือเสือลงเขา สำหรับผู้ที่เกิดปีขาลในปีพุทธศักราช 2517 อายุ 47 ปี ดวงชะตาโดยรวม สำหรับเจ้าชะตาปีขาลรอบอายุนี้ ปีนี้นับเป็นปีมงคลปีหนึ่ง ที่เรือนชะตาพบดาวมงคลโคจรมาฉายซอง จะช่วยส่งเสริมให้การงาน รวมถึงธุรกิจการค้าจะมีความก้าวหน้า เพราะมีพลังอุปถัมภ์ ขอให้คุณใจถึง กล้าที่จะเข้าไปลงทุน สามารถออกมามีกิจการเป็นของตนเอง สำหรับคนที่ทำธุรกิจการค้า การค้าปีนี้ขยายตัวดี มีโอกาสเพิ่มสาขา หรือจะเข้าซื้อกิจการ หรือเข้าซื้อหุ้น เพื่อเข้าไปเป็นหุ้นส่วนใหญ่ หรือเข้าซื้อทรัพย์สินราคาแพงต่างๆ ภายใต้ปัจจัยตัวแปรต่างๆ ส่วนใหญ่ที่ค่อนข้างนิ่งสงบ ทำให้การคาดการณ์และการวางแผนต่างๆง่ายเข้า การดำเนินทางการงานจึงพบแต่อุปสรรคเล็กๆ ที่ยังปรากฏ พลังวาสนามงคลอบอวลบ้าน เจ้าชะตามีฤกษ์ย้ายเข้าบ้าน หรือเคหสถานใหม่ ที่บ้านจะมีงานมงคล มีโอกาสต้อนรับสมาชิกเพิ่มเข้าบ้าน แต่อย่างไรก็ดี คุณก็มิอาจขาดความระมัดระวังภัยจากดาวร้ายที่โคจรเข้ามาระหว่างปี คือดาวคมโลหิตและดาวโซ่ตรวน การที่มีกลุ่มดาวร้ายเหล่านี้แผ่อิทธิพลเพ่งเล็งส่งผลอยู่ ทำให้มักจะเกิดความขัดแย้งในหน่วยงาน เกิดข้อพิพาทกับลูกค้าหรือคู่ค้า หรือกับหน่วยงานราชการ ทำให้มีเรื่องเดือดร้อนเสียหายตามมา คนในบ้านจะเกิดเรื่องทะเลาะมีปากเสียง และคุณไม่ควรมองข้ามปัญหาด้านสุขภาพ โดยเฉพาะอุบัติเหตุในระหว่างการทำงานและการเดินทาง ระวังจะได้รับบาดเจ็บจนถึงขั้นเลือดตกยางออก อันเกิดจากการใช้หรือเกี่ยวข้องกับเครื่องมือ เครื่องจักร รวมถึงอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่ควรมองข้าม เพราะมารท้อหวยเล่นงานรุนแรง คือการหลงไหลในอบายมุขมากขึ้น หรือเกิดอยากจะเที่ยวสถานบันเทิงเริงรมย์ อันนี้คุณต้องใช้สติควบคุมตัวเอง อย่าปล่อยตัวปล่อยใจออกนอกลู่นอกทาง จะนำความไม่สงบสุขมาสู่ชีวิตได้ค่ะ ด้านการงาน การงานปีนี้นับว่าอยู่ในเกณฑ์ดี พบวิธีแห่งความเจริญรุ่งเรืองมาเยือน การงานจะประสบความสำเร็จก้าวหน้า ธุรกิจการค้าจะเจริญรุ่งเรือง เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาดี สำหรับบางคนที่คิดจะขยับขยาย หรือหาโอกาสที่จะออกมาเปิดกิจการ หรือทำธุรกิจเป็นนายของตัวเอง หรือจะขยายเปิดสาขาเพิ่ม หรือเข้าลงทุนในธุรกิจใหม่ๆ โอกาสดีเช่นนี้มิได้มีบ่อย ถ้าปล่อยให้โอกาสผ่านไปจะหาอีกไม่มี โดยเฉพาะช่วงเดือนที่การงานรวมถึงธุรกิจการค้า มีทิศทางความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้ดี ได้แก่ เดือน 1 จีน 3 กุมภาพันธ์ ถึง 4 มีนาคม เดือน 5 จีน 5 มิถุนายน ถึง 6 กรกฎาคม เดือน 9 จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน และเดือน 11 จีน 7 ธันวาคม ปี 2564 ถึง 4 มกราคม ปี 2565 ซึ่งช่วงดังกล่าว คุณสามารถลงทุนในธุรกิจใหม่ๆภายนอกได้ และจะมีผลตอบแทนที่คุ้มค่า ในส่วนของการร่วมงานหรือลงทุนต่างๆ ปีนี้ในภาพรวมจะให้ผลตอบแทนดี เหมาะแก่การลงทุนภายนอก เพื่อขยายฐานและบริหารเงินให้เติบโต แต่ก็ควรระวังผู้ไม่หวังดีบางคนจะเข้ามาสกัดกั้น ขัดขวางการงาน ก่อกวนให้เกิดความเดือดร้อน โดยเฉพาะช่วงเดือนที่การงานจะเกิดอุปสรรคปัญหา ได้แก่ เดือน 4 จีน 5 พฤษภาคม ถึง 4 มิถุนายน เดือน 7 จีน 7 สิงหาคม ถึง 4 กันยายน เดือน 8 จีน 7 กันยายน ถึง 4 ตุลาคม และเดือน 10 จีน 7 พฤศจิกายน ถึง 6 ธันวาคม ระวังถูก 18 มงกุฎเข้ามาต้มตุ๋น ระวังการทำสัญญาจ้าง หรือรับจ้างงาน อาจมีข้อปลีกย่อย ทำให้คุณเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ระวังการขัดแย้งภายใน และเกิดข้อพิพาทกับภายนอก ด้านโชคลาภ ด้านโชคลาภการเงินปีนี้ รายรับอุดมสมบูรณ์ ขอให้คุณตั้งใจและขยัน กล้าที่จะลงทุน ทั้งเรื่องการขยายกิจการ การเข้าไปลงทุนในธุรกิจใหม่ๆ ล้วนเป็นโอกาสดีในการเพิ่มยอดเงินในบัญชี โดยช่วงเดือนที่การเงินของคุณไหลลื่น คล่องตัวดี ได้แก่ เดือน 1 จีน 3 กุมภาพันธ์ ถึง 4 มีนาคม เดือน 5 จีน 5 มิถุนายน ถึง 6 กรกฎาคม เดือน 9 จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน และเดือน 11 จีน 7 ธันวาคม ปี 2564 ถึง 4 มกราคม ปี 2565 สำหรับช่วงเดือนที่การเงินของคุณจะสะดุดติดขัด ได้แก่ เดือน 4 จีน 5 พฤษภาคม ถึง 4 มิถุนายน เดือน 7 จีน 7 สิงหาคม ถึง 4 กันยายน เดือน 8 จีน 7 กันยายน ถึง 4 ตุลาคม และเดือน 10 จีน 7 พฤศจิกายน ถึง 6 ธันวาคม ช่วงเวลาดังกล่าวไม่ควรลงทุนใหม่หรือลงทุนเพิ่ม เพราะมีสิทธิ์จะถูกหลอก ห้ามเล่นการพนันเสี่ยงโชค ห้ามให้ผู้อื่นกู้ยืมเงิน หรือเซ็นค้ำประกันทางการเงิน ห้ามโลภมากในลาภที่ไม่ใช่ของคุณ ห้ามลงทุนในธุรกิจที่ผิดกฎหมาย นอกจากจะเสียทรัพย์เพราะถูกปรับลงโทษ ยังอาจจะต้องรับผิดทางอาญาเพิ่มอีกด้วย ด้านครอบครัว ปีนี้จะมีข่าวดีเกี่ยวกับงานมงคลและโชคลาภเข้ามาเยือน หลายอย่างราบรื่นสมดังใจปรารถนา ในบ้านจะมีฤกษ์มั่นหมายออกเรือน ทั้งมีฤกษ์ย้ายบ้าน ย้ายที่ทำการใหม่ หรืออาจจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นในบ้าน และเข้าในช่วงเดือน 4 จีน 5 พฤษภาคม ถึง 4 มิถุนายน เดือน 7 จีน 7 สิงหาคม ถึง 4 กันยายน เดือน 8 จีน 7 กันยายน ถึง 4 ตุลาคม และเดือน 10 จีน 7 พฤศจิกายน ถึง 6 ธันวาคม ระหว่างการทะเลาะมีปากเสียงของคนในบ้าน ทั้งควรระวังผู้น้อยในบ้าน สร้างความเดือดร้อน หรือไปมีเรื่องกับคนบ้านใกล้เรือนเคียง ระวังทรัพย์สินข้าวของมีค่าสูญหาย เสียหาย หรือถูกลักขโมย อีกทั้งการใช้งานเครื่องมือเครื่องจักร ให้ระวัง อาจประสบภัย ได้รับบาดเจ็บ รวมถึงระวังความปลอดภัยในบ้าน สิ่งติดตั้งที่เก่าหรือชำรุด ควรปรับปรุงซ่อมแซม หรือเปลี่ยนใหม่ อย่าปล่อยให้หล่นลงมาทำอันตรายสมาชิกในบ้านได้ ด้านความรัก ปีนี้ดวงความรักอยู่ในเกณฑ์ดี มีการเอาอกเอาใจและตามใจกัน เรียกได้ว่า ชี้นกก็ว่านก ชี้ไม้ก็ว่าไม้ ไม่มีขัดใจ แม้จะมีความขัดแย้ง หรือมีเหตุกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่ก็ไม่หนักหนา จึงถือเป็นโอกาสดีที่คุณจะพาคู่ครองคนรัก ออกเดินทางท่องเที่ยวยังต่างถิ่นต่างแดน หรือจะพากันไปทำบุญไหว้พระ ขอพร ก็ล้วนจะช่วยเสริมเติมความหวานให้กับชีวิตคู่ และยังช่วยเสริมชะตาความรักของคุณทั้งคู่ได้มาก แต่อย่างไรก็ดี บางช่วงเดือนที่คุณต้องระวัง จะเกิดความขัดแย้งและขุ่นเคืองใจกันได้ง่าย ได้แก่ เดือน 4 จีน 5 พฤษภาคม ถึง 4 มิถุนายน เดือน 7 จีน 7 สิงหาคม ถึง 4 กันยายน เดือน 8 จีน 7 กันยายน ถึง 4 ตุลาคม และเดือน 10 จีน 7 พฤศจิกายน ถึง 6 ธันวาคม ห้ามยุ่งเกี่ยว หรือไปเป็นมือที่3ในครอบครัวของผู้อื่น พึงหลีกเลี่ยงการไปเที่ยวตามสถานบันเทิงเริงรมย์ เพราะนอกจากนำเหตุขัดแย้งมาให้ อาจยังติดโรคภัยกลับมาอีกด้วย ด้านสุขภาพ เรื่องสุขภาพของคุณปีนี้ไม่สู้ดี อาจเป็นเพราะมีภาระการงานมาก การพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือมักสะสมความเครียดจนเป็นสาเหตุให้โรคเก่ากำเริบขึ้นได้ หากแบ่งเวลาให้ถูกต้อง โดยแบ่งเวลาออกกำลังกายและนอนหลับพักผ่อนที่ดี จะช่วยเสริมสุขภาพให้แข็งแรง สำหรับช่วงเดือนที่คุณควรใส่ใจต่อสุขภาพอย่างใกล้ชิด ได้แก่ เดือน 4 จีน 5 พฤษภาคม ถึง 4 มิถุนายน เดือน 7 จีน 7 สิงหาคม ถึง 4 กันยายน เดือน 8 จีน 7 กันยายน ถึง 4 ตุลาคม และเดือน 10 จีน 7 พฤศจิกายน ถึง 6 ธันวาคม นอกจากนี้ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนน เพื่อป้องกันภัยบาดเจ็บ เลือดตกยางออก ควรใส่ใจสุขภาพอนามัย เรื่องอาหารการกิน เพราะโรคภัยอาจเข้าทางปาก ระวังโรคติดเชื้อ โรคติดต่อตามฤดูกาล โรคแพ้อากาศ และโรคภูมิแพ้ต่างๆ วัตถุมงคลประจำปีขาล ได้แก่ พระแม่โผเอียงประทับช้าง สำหรับบ้านพักอาศัย ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ สำหรับร้านค้าหรือที่ทำงาน ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศตะวันออก คุณควรตั้งวัตถุมงคลตามทิศที่กำหนด หรือหันหน้าองค์เทพไปทางประตู